นะครับผมจะถ่ายทำ เหรียญจุฬาลงกรณ์นะครับ สยามมินนะครับ เหรียญจุฬาลงกรณ์ นะครับ เหรียญหนวดนะครับแต่เป็นช้างไม่ใช่แค่ หัวโล้นนะครับ หนวดกับทางนะครับ ก่อนนะครับรศหนึ่งสองเจ็ด นะครับ บาทหนึ่ง นะครับ ไม่ใช่หนึ่งบาทนะครับบาทหนึ่ง บาทหนึ่ง บาท บาทหนึ่ง นะครับ คมชัดเลยนะครับ ช้างเห็นตาทุกเม็ดนะครับ ครับ รอห้านะครับ ดูด้านหน้านะครับ เหรียญจุฬาลงกรณ์นะครับเหรียญหนวด สุดยอดนะครับ สวยสุดยอดสวยจริงๆงามจริงๆนะครับ อันนี้มันค่ากรอบนะครับ สวยจริงๆนะครับ ดูเส้นผมสิครับ ดูหนวดนะครับ หนวดลงปิดปากเลยนะครับ ดูด้านหลังนะครับ เหรียญหนึ่งบาทไม่ใช่บาทหนึ่งมันจะมีบาทหนึ่งหรือหนึ่งบาทนะครับ ดูมีตาช้างนะครับ มีตาสวยมึก สวยทั้งสามตัวเลยครับ ครับขอบคุณที่ชมที่ดูกันขอบคุณครับ